Say I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck.
ผมก็ตุกโอ้โหแหลกมาก โอ้โหขยับไม่ได้เลยเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหเพิ่งตื่นมาเนี่ยเครื่อง
ชัดภาพมันไม่ถ้าปรับให้ภาพมันชัดอ่ะ พื้นที่มันเยอะ
ตรงยัดอะพี่ ยัดสองตีเอ้ยเยอะเกินเฮ้ยมันเยอะจังวะ
เอาเลย เฮียอย่ามาเข้าบ้านกู
เรียบร้อยดี
จะหายพี่
อี
อยู่ในบ้านผมวะ
โดนต่อยโดนต่อย
ผมมีปืนพก เฮียพี่โคตรเยอะ
เอ้ยเต็มเลย
เฮียมันยิงผม โชคดีบู
โอ้โห ต้องผมประมาณแปดตีนนะแม่ง
เย่
จะดู
เราก็อยู่ด้วยกันแหละ
ผมกดแยกไงมองไม่เห็น
เฮียแล้วพี่มีแต่ปืนพก
ไอ้ไอ้ ไอ้มันเข้าบ้านพี่ไอ้ ไปแล้วกู
ตายตายตาย
ซาเลียงซาเลียงซาเลียง
ผมไม่น่าออกไปซ้ำเลยว่าแม่ง
เดี๋ยววิ่งไปเก็บของบอดมันไม่ยิง
บอดบอดซ้ายบอด
เจอปืนพกพิฆาตกู
เฮ้ย ถามจริง มันมีหูฟังไหมมันมีหูฟังไหมจริง
เฮีย
สวย มันเลยไม่เป็นเอาโอ้
อยู่ไหนวะ พี่มันชุบกันอยู่แน่เลยผมยังไม่ได้คิวเลย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
มันโดนลัดโดนลัดเปล่าโดนลัดเปล่า
ไม่รู้ผมยังไม่ได้คิวเลย ผมน็อกไว้สองเมื่อกี้
I'm really sorry.
เฮียมันลาดผมบอ
เราผมไป
เรียบร้อย
ตั้งโต๊ะ
โอ้โหแม่งไม่มีเฮียอะไรเลย
ผมยังใช้ปืนพกอยู่เลยพี่
ไอ้ใครล้าอะ
เนี่ยเป็นกล่อง เราดูไปแล้วนะ
เฮียมีอีกตัวพี่ เรียบร้อยโอ้โหโดนได้ไง สวย อีกตัวอยู่ตรงนี้ พี่กำลังวิ่งไปแล้ว
Watch out!
ใช่
พี่ขึ้นไปมา มาแล้วซ้าย
ก็ซิล่าร้องเลย
เสียง
ขวาผม
Awesome. Enemies ahead.
เดี๋ยวเด้อเอา
ชั้นหนึ่งพี่ ขึ้นไปชั้นสองอะ บอกเลยว่าตัว เหี้ย ตกใจเฉย
เฮ้ย เราทำระเบิดตายไปแล้วรอนานแล้วเนี่ย
แค่สโมกไอ้หนู ปุ่มเสียงโคตรเบา
แล้วแรง
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราจะไปยิงไดโนเสาร์
ที่ออฟ กิน
ยิงอะไรนะ
ไดโนเสาร์ ใช่
เฮ้ยแต่มันเหยียบได้นะมันเหยียบได้นะก็ซิล่าอย่าใกล้นะ
เราขับไปชนห่างมาดิ
ไอ้รถ
ยายแม่ขับไปชนดิ
ไอ้เหี้ย
Watch out!
ตายคนที่ไอ้เหี้ย เหลือตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้หันลอยแม่ย้อยแม่งกระสุนไม่มี
สวย
M16 ถือเลยเอ้ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงมา
เอาเฮล่ายิงมา
มันยิงมา มันยิงมา ออก
ได้มันยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยมันสาดอกรักไอ้เหี้ยเข้าหัวเต็มๆเลย
เอายิงแล้วไหน
เรียบร้อย
โอ้โห
ไอชิปหายไม่กูสะออกมาแล้วนะไอ้
เลือด ครึ่งหลอด เสือน็อกเลย เสือโดนกอซิลล่าเห่า
กู ออกมา
อะไรด้วยนะ
โอ้โห ไม่รู้พี่ไม่เห็น
Watch out! Marked a location.
คอนเทนเนอร์แดงคอนเทนเนอร์แดง
เรียบร้อย ไอชิปหายแม่งกูไม่มียาให้ปั๊มเลยแบบ
มันอยู่ไหนวะไอ้เชี่ย
ไม่เมื่อกี้ผมดูพี่ไอซ์อยู่ ผมดูพี่ไอซ์อยู่ผมมองไม่เห็นพี่น็อตเมื่อกี้
โอ้โห
สวยพี่ 3 2
คอนเหลืองคอนเหลืองหลังคอนเหลือง
รู้ เอาหลังพี่หลัง ปัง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 เหี้ย
ระเบิดระเบิด
ยังไม่ได้ยิงเลย
น่าจะมาแจมเฮ้ยขวาขวา
ใช้ขวาพี่ เดี๋ยวเล่นมินิกับมันก่อน
ตัวดีพี อ้าวนอนทำเกลืออะไร
หัวแตกพี่หัวแตก เกินไป เกินไป
รถมันไม่มีกลางวะที่ไหน
โอ้โคตรเท่อะพี่
ทิ้งระเบิดเลย
พี่อย่าจอดนะ ตายตายตาย
ต้องจอดวะ
ขวาพี่ ไปสโมกได้เลย เราอยู่ไส
เฮ้ยหายไปไหนวะ
ไม่มี เหี้ย
นอนเนียนเหรอ
โอ้โหดอด ใช่ผมเหยียบหัวมาแล้วเมื่อกี้
เกือบตาย
โอ้ดูดีพี่ รีบขับออกเลยรวมกันหมดเลยอ่ะโอ้
นี่อยู่นี่พี่ตัวเดียว
สองตัว
เหรอ
บึ้ม
What you know about Lone Ranger with the
<laughs> อะไรวะ
โอ้โห
ปุ้มเรียบร้อย What you know about Lone Ranger
ผมคิดว่าพี่น็อตจะกำระเบิดไปแล้วก็เดินเดินไปหามันเลยเว้ย แบบน็อกน็อกกู้อะไรอย่างเงี้ย
คู่
โคตรเท่
เออใช่โคตรเท่ ทำได้นะ ผมว่าทำได้นะพี่เมื่อกี้แต่พี่ไม่ทำอ่ะแม่ง
เฮ้ยมีคนขี่รถมาเก็บไว้ดอกพี่
ได้ได้
ขับไปหาพี่ไอ้แล้วขับไปหาพี่ไอ้แล้ว
เหี้ยมันจอดหน้าผม What you know about Lone Ranger โอ้ยเหี้ยมันมีกอซ่าพี่ผมโคตรเจ็บเลย
มอซ่า พี่ก็มอซ่าพี่ก็มีมอซ่าบ้านพี่ไอ้พี่
เหี้ยพี่เรื่องผมลดอยู่แล้วไงโอ้โห
วางจ้า โอเคครบสองตัวเลย
เออผมไม่ต้องเล่น ยิงกู
สัตว์มัมมี่แล้ว พี่แม่งสูตรมาจากไหนวะ
ฮัลโหล มัมมี่เฉยพี่มันพูดอะไร อ๋อครับ
เดี๋ยว ทางใจเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ โอเค
แรก พี่ทำไมแกมันไม่กล้าปาระเบิดมาไว้พี่ เพราะว่ามันมีตัว น็อกอยู่ไง เพื่อนมันน็อกอยู่อะ ตัวเฉย ทีวีครับ
Nope.
โอ้โหแต่ว่าโดนยิงครับโอ้โห
เขา ดูสโมกไล่อยู่เกิน